ห้าผู้เฒ่าโกโรเซเป็นใคร ชื่ออะไร และวันวันหนึ่งเนี่ย เขามีหน้าที่อะไรในรัฐบาลโลกกันบ้าง เดี๋ยวคลิปนี้เรามีคำตอบครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Shinobi หกสิบเก้า ก็กลับมากับเรื่องราวของตัวละครที่มีบทบาทคู่กับวันพีชมาตลอดสิบกว่าปีเห็นจะได้นะครับเนี่ย และผมก็รู้สึกว่าคนพวกนี้นี่แหละที่จะเป็น last boss ของเรื่องด้วย กับโกโรเซหรือห้าผู้เฒ่าแห่งดวงดาวครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะขอมาพูดถึงข้อมูลที่ผมได้ไปค้นคว้ามา ของการออกแบบตัวละคร ความหมายของชื่อ และบทบาทหน้าที่ของแต่ละคนในรัฐบาลโลกครับ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องราวของโกโรเซกันเนี่ย ผมขอฝากเพื่อนๆช่วยกันกดปุ่ม Subscribe กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยครับ หรือจะช่วยกันสนับสนุนผมโดยการสมัครสมาชิก หรือ Super Thanks ก็สามารถทำได้เลยครับ เริ่มต้นเพียงแค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้น เพียงเท่านี้ผมก็จะมีกำลังใจและกำลังทรัพย์ในการทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปครับ เอาล่ะครับ ขายของกันมามากพอแล้ว เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า โกโรเซ หรือห้าผู้เฒ่าแห่งดวงดาวเนี่ย ปรากฏตัวครั้งแรกออกมาในวันพีชมังงะ ในตอนที่ สองร้อยสามสิบสาม ที่แมรี่จัว ก่อนที่พวกลูฟี่จะขึ้นไปบนเกาะลอยฟ้าครับ โกโรเซ คำว่าโกโรเซนั้นเป็นภาษาญี่ปุ่นที่ก็จะแปลความหมายได้ว่าห้าผู้เฒ่าแห่งดวงดาวนั่นแหละครับ โดยคำว่าโกก็จะแปลว่าห้า คำว่าโลก็จะแปลว่าเก่าหรือแก่ คำว่าเซก็จะแปลว่าดวงดาวครับ ซึ่งผู้เฒ่าแห่งดวงดาวแต่ละคนเนี่ยก็จะมีชื่อเป็นดวงดาวต่างๆในระบบสุริยะอยู่ในชื่อของตัวเองด้วย ซึ่งถึงแม้ทั้งห้าคนจะปรากฏตัวออกมาพร้อมกัน ใส่ชุดสีดำเหมือนกัน แต่ในแต่ละคนก็จะมีความแตกต่าง มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากกว่าที่คิด โดยแต่ละคนก็จะมีต้นแบบการออกแบบตัวละครมาจากคนดัง จากต่างยุค ต่างเชื้อชาติ และต่างสมัยกันอีกด้วยครับ โดยผมขอเริ่มต้นเล่าจากตัวของห้าผู้เฒ่าเทพสงคราม ฝ่ายป้องกันทางวิทยาศาสตร์ เซนเจกาเซียแซทเทิร์นก่อนเลย โดยคำว่าแซทเทิร์นในชื่อของเขานั้น จะมาจากภาษาโรมัน แปลว่าดาวเสาร์ครับ ที่ก็จะเป็นหนึ่งในดาวเคราะห์ขนาดใหญ่ที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ และมีวงแหวนล้อมรอบ ซึ่งวงแหวนนั้นเนี่ยก็จะเกิดจากอนุภาพหรือฝุ่นละอองที่หนาแน่นครับ โดยคำว่าแซทเทิร์นเนี่ยในภาษากรีกโบราณก็จะมีความหมายเป็นชื่อของเทพเจ้าโครนอส เทพปกรณัมของกรีก เป็นผู้ให้กำเนิดเทพหลายองค์ ซึ่งต่อมาเนี่ยก็ได้ถูกเทพซูสผู้เป็นบุตรโค่นล้มอำนาจจนสำเร็จ และขึ้นครองบัลลังก์เป็นใหญ่แทนเทพโครนอสครับ โดยจุดเด่นของเซนต์แซทเทิร์นก็จะเป็นคุณลุงที่ไว้ผมทรงเดสร็อกเบฟใส่หมวกทรงเหมือนนักบวช ซึ่งตัวละครของเขาก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากนักปรัชญา นักเศรษฐศาสตร์ คาร์ล มาร์กซ์ บิดาแห่งคอมมิวนิสต์ชาวเยอรมัน เขาต่อต้านระบบทุนนิยมและผลักดันระบบคอมมิวนิสต์ซึ่งก็จะเป็นระบบการปกครองแบบหนึ่งในสังคมโดยมีแนวคิดง่ายๆว่าในโลกใบนี้จะต้องไม่เกิดความเหลื่อมล้ำทางสังคมขึ้นซึ่งก็ฟังดูจะเป็นอะไรที่ดูเป็นโลกในอุดมคติมากๆเลยใช่ไหมล่ะครับซึ่งคาร์ล มาร์กก็เสียชีวิตในวันที่ สิบสี่ มีนาคม ปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก สิริอายุรวมได้ หกสิบสี่ ปีครับ ทางด้านตำแหน่งของเซนต์แซเทิร์นเนี่ยก็คือเทพสงครามฝ่ายป้องกันทางวิทยาศาสตร์เปรียบเทียบกับหน่วยงานของรัฐในประเทศไทยเราเนี่ยก็จะเป็นกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่มีหน้าที่เกี่ยวกับการวางแผนส่งเสริมและพัฒนาความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและอื่นๆตามที่กฎหมายกำหนดครับอย่างในเรื่องวันพีชตัวของเซนต์แซเทิร์นเนี่ยก็จะคอยดูงานคอยสั่งการเวก้าพังอยู่และเวลาที่เกิดอะไรขึ้นเขาก็จะมาเป็นคนแรกเหมือนกับในตอนท้ายของมังงะตอนที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบสาม นั่นเองครับ ต่อมาเรามาดูห้าผู้เฒ่าเทพสงครามฝ่ายสิ่งแวดล้อม เซนต์มาคัสมาร์สคำว่ามาร์สในชื่อของเขาคือภาษาโรมันที่ก็จะหมายถึงดาวอังคารครับโดยดาวอังคารเนี่ยก็จะเป็นดาวเคราะห์อันดับที่สี่จากดวงอาทิตย์และมีขนาดที่เล็กที่สุดเป็นอันดับสองในระบบสุริยะซึ่งอันดับหนึ่งที่มีขนาดเล็กที่สุดเนี่ยก็จะเป็นของดาวพุธครับซึ่งคำว่ามาร์สเนี่ยก็จะถูกใช้เป็นชื่อของเทพเจ้ามาร์สเทพตามตำนานปกรณัมของกรีกโรมันเดิมทีเทพมาร์สเนี่ยเป็นเทพแห่งความอุดมสมบูรณ์ ทุ่งการเกษตรกรรมพืชผักและเป็นผู้พิทักษ์วัวในคริสตศตวรรษที่สองก่อนคริสตกาลแต่ต่อมาเทพมาก็ได้เข้ามาเกี่ยวข้องกับการศึกสงครามที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งขึ้นเมื่อจักรวรรดิโรมันเริ่มขยายตัวโดยเทพมาร์สก็ได้เปลี่ยนยศถากลายมาเป็นเทพสงครามครับซึ่งลักษณะเด่นของเซนต์มาคัสก็จะมีภาพลักษณ์เป็นคุณลุงหนวดเฟิ้มที่ดูเหมือนว่าจะตัวสูงที่สุดในบรรดาห้าผู้เฒ่าเลยตัวละครของเขานั้นได้รับแรงบันดาลใจมาจากอิตากากิไดซุเกะซึ่งก็จะเป็นนักการเมืองชาวญี่ปุ่นผู้นำพรรคเสรีนิยมครับเขาคือหนึ่งในผู้ที่พยายามจะผลักดันระบอบประชาธิปไตยในช่วงยุคเมจิเขามีชีวิตอยู่ในยุคเมจิช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า สิริอายุรวมได้ แปดสิบสอง ปีบริบูรณ์ครับซึ่งจัดได้ว่าเป็นบุคคลที่ทรงคุณค่าในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นจริงๆครับวีรกรรมของเขานั้นส่งผลให้เขามีใบหน้าตีพิมพ์อยู่บนแบงค์หนึ่งร้อยเยนในช่วงยุคโชวะในปี หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสาม กันเลยทีเดียวครับทางด้านตำแหน่งของเซนต์มาคัสก็คือเทพสงครามฝ่ายสิ่งแวดล้อมเปรียบเทียบกับหน่วยงานของรัฐในไทยเนี่ยก็จะเป็นกระทรวงทรัพยากรทางธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมีอำนาจหน้าที่เกี่ยวกับการสงวนอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมการจัดการใช้ประโยชน์จากสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืนครับ ต่อมาเรามาดูหนึ่งในห้าผู้เฒ่า เทพสงครามฝ่ายกฎหมาย เซนท็อปแมนวอลคิวรี ซึ่งชื่อวอลคิวรีหรือเมอร์คิวรีนั้น คือภาษาโรมันที่ก็จะมีความหมายว่าดาวพุธครับ ซึ่งเป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดเล็กที่สุด โดยเท่ากับหนึ่งในสามของโลก และอยู่ติดกับดวงอาทิตย์มากที่สุดในระบบสุริยะครับ ซึ่งดาวพุธหรือเมอร์คิวรีเนี่ย ในภาษากรีกก็คือเฮอร์มิส ซึ่งตัวของเฮอร์มิสเนี่ยจะเป็นเทพแห่งการสื่อสาร การเดินทาง การพาณิชย์ การพูด มีหน้าที่เป็นผู้นำวิญญาณคนตายไปสู่ยมโลกของชาวกรีกโรมัน และยังเป็นที่เคารพบูชาของเหล่าหัวขโมยอีกด้วยครับ ซึ่งตัวละครของเซนต์วอลคิวรีเนี่ย ก็อาจจะเป็นตัวละครที่เร็วที่สุดในบรรดาห้าผู้เฒ่าเลยก็เป็นได้ครับ ซึ่งคู่ต่อสู้ของเขาก็อาจจะเป็นพ่อหนุ่มสุดหล่อของเราอย่างซันจิก็เป็นได้ครับ โดยลักษณะเด่นของเซนต์วอลคิวรีเนี่ย ก็จะมีหน้าผากที่มีปานเป็นรูปแผนที่ หรือเปล่าก็แล้วแต่คนจะมองนะครับ ตัวละครของเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากมิฮาอิล กอร์บาซอฟ ได้รับเลือกให้เป็นอดีตประธานาธิบดีคนที่แปด และคนสุดท้ายของสหภาพโซเวียต ผลงานในฐานะนักการเมืองของเขา คือการผลักดันนโยบายให้เปิดประเทศ เพื่อนำพาให้ประเทศก้าวหน้าผ่านพ้นวิกฤตเศรษฐกิจ และร่วมลงนามผู้นำของประเทศอเมริกา เพื่อลดการใช้ระเบิดนิวเคลียร์ในช่วงสงครามเย็น จนถูกรับเลือกให้ได้รับรางวัลโนเบลสาขาเสรีภาพในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เลยล่ะครับ ในปัจจุบันแกก็ได้เสียชีวิตไปเมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคม ปีคศ สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานี้เอง สิริอายุรวมได้ เก้าสิบเอ็ด ปีครับ ตำแหน่งเทพสงครามฝ่ายกฎหมาย ผมก็คิดว่าน่าจะหยิบกระทรวงยุติธรรมของรัฐบาลไทยมาใช้อ้างอิงได้ครับ หน้าที่ของหน่วยงานนี้ก็คือ พัฒนากฎหมาย และระบบบริหารของกระบวนการยุติธรรมอย่างเป็นเอกภาพ ช่วยคุ้มครองสิทธิเสรีภาพ และให้ความรู้ทางด้านกฎหมายแก่ประชาชนด้วยความโปร่งใสครับ ต่อไปเลย ห้าผู้เฒ่าเทพสงครามฝ่ายการคลัง เซนอีธานบารอนวีนัสจูโร คำว่าวีนัสจูโรในชื่อของเขานั้น คำว่าวีนัสเป็นภาษาโรมัน แปลว่าดาวศุกร์ครับ ซึ่งดาวศุกร์เนี่ยก็จะเป็นดาวเคราะห์ที่มีองค์ประกอบเป็นหินเช่นเดียวกันกับโลก และมีขนาดมวลเท่ากับโลก จึงถูกขนานนามว่าเป็นดาวน้องสาวฝาแฝดของโลกเลยก็ว่าได้ ในตำนานของเทพกรีกโรมันเนี่ย วีนัส หรือในชื่อภาษากรีก อาโฟรไดฟ์ ก็จะเป็นเทพแห่งความรักและความรุ่งเรือง และยังเป็นหัวใจหลักในเทศกาลทางศาสนาต่างๆอีกด้วย ชายชราศีรษะล้านสวมแว่นถือดาบขนาดใหญ่เดินไปเดินมา ที่ให้ความรู้สึกเหมือนกับหลวงจีนผู้นี้ ตัวละครของเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากโมหันทัตกัมจันคานธี หรือมหันตมะคานธี นักเคลื่อนไหวทางสังคมชาวอินเดีย ที่ได้ปลุกระดมชาวบ้าน ต่อต้านการถูกกดขี่จากสหราชอาณาจักรอังกฤษ ด้วยสันติวิธี เช่นการเดิน หรือการอดอาหารประท้วง ในช่วงปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ซึ่งก็ได้ทำสำเร็จในช่วงปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด จนกระทั่งตัวของคานธีมาเสียชีวิตในปีคศ หนึ่ง พันเก้าร้อยสี่สิบแปด จากการบุกสังหารอย่างอุกอาจต่อหน้าสาธารณชน ซึ่งในยุคหลังการกระทำของมหาตมะคานธีก็ได้สร้างแรงบันดาลใจให้แก่นักเคลื่อนไหวทางสังคมมากมายครับ ตำแหน่งเทพสงครามฝ่ายการคลังก็จะมีหน้าที่เกี่ยวกับการควบคุมการเงินของแผ่นดิน เช่นในเรื่องของการเก็บภาษีจากประชาชน และจะนำเงินภาษีเหล่านั้นเนี่ยไปใช้พัฒนาโลกยังไงได้บ้าง ในโลกของวันพีชก็จะมีการเก็บภาษีเหมือนกันนะครับ ห้าผู้เฒ่าเทพสงครามฝ่ายเกษตร เซนต์แชปเพิร์ดจูปิเตอร์ คำว่าจูปิเตอร์ในชื่อของเขานั้น มาจากดาวพฤหัส ซึ่งเป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ มีขนาดใหญ่กว่าโลกถึง หนึ่งพันสามร้อย เท่าเลยก็ว่าได้ ในตำนานของเทพโรมัน จูปิเตอร์ หรือเทพซูส ราชาของบรรดาเทพเจ้าทั้งหลาย และเหล่ามนุษย์บนโลก เทพซุสมีพี่น้องเป็นเทพที่ปกครองโลกมาด้วยกันห้าองค์ ซึ่งก็ได้แก่ เทพโพไซดอน เทพีดีมิเทอร์ เทพีเฮลา เทพฮาเดส และเทพีเฮสเทีย อาวุธของเขานั้นก็คืออัศนีบาก ในหัวผมเนี่ยก็นึกถึงภาพของเซนต์จูปิเตอร์ใช้สายฟ้าแล้วล่ะครับ <laughs> ซึ่งลักษณะเด่นของเซนต์จูปิเตอร์ก็คือ ชายผมบลอนด์ผิวสีแทนที่มีรอยแผลที่หน้าอก ตัวละครของเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากอับราฮัมลินคอล์นผู้ซึ่งดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีคนที่ สิบหก แห่งสหรัฐตั้งแต่ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด นู่นแหละครับ ผลงานที่เป็นที่เลื่องลือของเขาได้แก่ การยกเลิกระบบทาสและนำพาประเทศตะลุยผ่านสงครามกลางเมืองระหว่างรัฐฝ่ายเหนือและฝ่ายใต้ในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม และได้เสียชีวิตในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า จากการถูกลอบสังหารครับ ตำแหน่งเทพสงครามฝ่ายเกษตรนั้น ถ้าเทียบกับหน้าที่ของกระทรวงการเกษตรและสหกรณ์ของรัฐบาลไทยในโลกแห่งความจริงเนี่ย ก็จะมีหน้าที่ในการจัดหาแหล่งน้ำ ควบคุมน้ำให้เพียงพอต่อการเกษตรในช่วงหน้าแล้ง หรือควบคุมให้น้ำไม่ท่วมในช่วงที่ฝนตกหนักครับ ส่งเสริมและพัฒนาระบบสหกรณ์ รวมตลอดทั้งส่งเสริมกระบวนการผลิตสินค้าจากการเกษตร พูดง่ายๆก็คือ เอาผลผลิตที่ได้มาแปรรูปขายนั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ แต่ละคนเนี่ยก็มีต้นแบบมาจากคนดังที่ต่างกันแบบสุดขั้วไปเลยใช่ไหมล่ะครับ แต่ผมก็สังเกตจุดร่วมของแต่ละคนได้อย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะมีบทบาทสำคัญทางด้านการเมืองการปกครอง ไม่ด้านใดก็ด้านหนึ่ง แล้วแต่ละคนเนี่ยก็จะมียศถาบรรดาศักดิ์ที่ไม่ธรรมดาเลยด้วย ทั้งในด้านการขับเคลื่อนระบบประชาธิปไตยก็ดี หรือขับเคลื่อนระบบความเท่าเทียมในสังคมก็ดี ซึ่งคนเหล่านี้ไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหน วีรกรรมของเขาก็จะเป็นที่กล่าวขวัญ และถูกยกย่องโดยคนรุ่นต่อไปไม่รู้จบครับ และเพื่อนๆได้ประโยชน์อะไรจากคลิปนี้กันบ้างหรือเปล่าครับ สามารถนำข้อมูลเหล่านี้ไปใช้ตั้งทฤษฎีอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับห้าผู้เฒ่า ที่เต็มไปด้วยปริศนาเหล่านี้กันได้บ้างหรือเปล่า อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันบ้างนะครับ ก่อนจะจากกันไปเนี่ย ก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Shinobi หกสิบเก้า ของเรานะครับ และถ้าอยากที่จะสนับสนุนเราก็สามารถสมัครเป็น Membership หรือ Super Thanks กันเข้ามาได้ เริ่มต้นเพียงแค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ หรือสามารถ donate โดยตรงผ่านบัญชีธนาคารในช่อง Description ที่ผมได้ใส่เอาไว้แล้วได้เลย สามารถเลือกซื้อสินค้าจากวันพีชที่น่าสนใจราคาพิเศษได้ในช่อง Description ด้วยเช่นกันครับ สุดท้ายนี้ขอบคุณที่รับชมกันจนจบ สวัสดีครับ